กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ KKP Focus นะคะ เรายังคงอยู่กับดรพิพัฒน์เรืองนรมิตชัยค่ะ เมื่อกี้คุยกันไป โอ้โห ห้า factor สำคัญที่จะมีผลกระทบต่อการลงทุนนี่เยอะจริงๆนะคะ
อ่าใช่ ครับ จะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัมป์เรื่องของภาวะเงินฝืดที่อาจจะเข้ามาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยทั้งห้าประเด็นเนี่ยนะครับอยากเรียนถามดรพิพัฒน์นะดรนะว่าภาพเหล่านี้เนี่ยจะแปลเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนในปีนี้ได้ยังไงบ้างครับ
อืม
ครับครับก็คิดว่าเนื้อความที่ความไม่แน่นอนเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับแต่โดยโดยภาพรวมเนี่ยเรายังเชื่อว่าการลงทุนยังมีความจำเป็นที่จะต้องมีความเสี่ยงบ้างนะครับเพราะว่า
ครับ อ่าใช่
ค่ะ
เพราะว่าดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเหลือเกินนะ
ค่ะ
อ่าครับ
ครับการที่ไม่ไม่เทคความเสี่ยงเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นความเสี่ยงในตัวมันเอง
หรืออาจจะเสียโอกาสไปใช่
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าก็ต้องขอเน้นย้ำนะครับในแง่ของการลงทุนเนี่ยเราก็ต้องจัด
ไหมคะ
จัดสรรเงินลงทุนเนี่ยให้มีความเสี่ยงเหมาะสมกับนักลงทุนเองนะครับอาจจะไม่มีสัดส่วนที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกคนนะครับแต่ว่าต้อง
อืม ครับ ครับ แน่นอนตายตัว ครับ
ว่าเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้ในขนาดได้ได้ในขนาดไหนนะครับ
ครับ
สำหรับธีมในแง่ของการลงทุนปีปีนี้นะครับเราเชื่อว่าการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเช่นหุ้นเนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่นะครับแล้วก็ภาวะที่เราเริ่มจะเห็นการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังน่าจะเป็นในทิศทางค่อยเป็นค่อยไป
ครับ อืม อืม
นะครับถึงแม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนตรงนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเราคิดว่าการกระจายความเสี่ยงลงไปในสินทรัพย์หลายประเภทเนี่ยช่วยได้นะครับเพราะว่าด้วยความไม่แน่นอนที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยอาจจะ
อืม
อาจจะไม่เป็นผลดีนักถ้าเราจะเบสไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งมากจนเกินไป
อืม
อืม
นะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งก็คือต้องกระจายความเสี่ยง
ค่ะ
กระจายความเสี่ยง asset
กระจายความเสี่ยง
ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับก็คือเราคิดว่าในปีนี้เราต้องควรต้องระมัดระวังในแง่ของการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะ
allocation ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
การลงทุนในสินทรัพย์ที่มี valuation สูงๆ
อือฮึ
อืม
นะครับก็ต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับใครที่ไปกะว่าจะ growth จะมานะครับถ้ามันไม่มาตามนัดเนี่ยก็ก็อาจจะเหนื่อยมากมากขึ้นนะครับงั้นโดยโดยรวมๆเนี่ยเราเรายังคิดว่า
อืม <laughs> ครับ
ควรจะมีหุ้นใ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 นพอร์ตการลงทุน
ค่ะ
ระดับหนึ่งนะครับในสอบที่ที่สอดคล้องกับระดับการรับความเสี่ยงของแต่ละ
ครับ
อืม
ท่านนะครับ
ครับ
เราอาจด้วยระยะสั้นเนี่ยเราเห็นหุ้นมันขึ้นไปค่อนข้างเยอะในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับเราอาจจะระมัดระวังไม่ไม่เทคความเสี่ยงมากจนเกินไปคือไม่พูดง่ายคือไม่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 ไปไล่ซื้อตามราคา
ครับอืม อืมอืม
อืม
อ่าครับอืม
นะแต่อาจจะใช้กลยุทธ์ว่าถ้ามันปรับลดลงมา
ค่ะ
ก็รอเข้าไปซื้อ
ครับ อ
นะครับแต่เราเชื่อว่า
อืม
ื
เชื่อมั่นว่า
ม
ด้วยสภาพแบบนี้นะครับสภาพที่
ครับครับ
growth น่าจะดีขึ้นมี inflation outlook ที่น่าจะดีขึ้นนะครับก็น่าจะมีสินทรัพย์ที่ได้รับประโยชน์จากจากเทรนด์พวกนี้ถึงแม้ว่า
อืม ครับ อืม
ดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะปรับตัวขึ้นนะครับแต่ถ้าดอกเบี้ยที่ขึ้นเนี่ยมันมาพร้อมกับกำไรที่มันปรับเพิ่มขึ้นของ
อืม
ค่ะ
บริษัทต่างๆเนี่ยก็ยังคงน่าสนใจอยู่นะครับ
อืม
อืม
เราคิดว่าน่าจะมีเคสของการกระจายความเสี่ยงไปลงทุนในต่างประเทศอยู่นะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีความเสี่ยงในตัวมันเองนะครับงั้นการที่เรากระจายความเสี่ยงไปลงทุนในต่างประเทศบ้างเนี่ยนะครับ
อืมครับ ครับ อืม
ก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงในระดับหนึ่ง
ค่ะ
อื
นะครับอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านว่ามีความ
ม
โอกาสที่จะเข้าไปลงทุนในต่างประเทศได้เยอะแค่ไหนนะถามว่าตลาดไหนที่เราชอบเนี่ย
ครับ เออตลาดไหนใช่คิดอยู่เลยครับอืม
เราจะชอบ ตลาดสหรัฐเยอะหน่อย
ตลาดสหรัฐ
ทำไมคะเพราะเพราะทรัมป์เหรอคะ
นะฮะ
อืม
จริงๆแล้วเพราะทรัมป์ด้วยนะครับเพราะทรัมป์เนี่ยน่าจะทำให้ของเขาเองเนี่ยดีขึ้น
<chuckles> อืม
อืม
นะครับเพราะเขาบอกว่า
อืม
put America first
อ่
อ่
ใช่ไหม
า Make
า
<laughs> แต่ว่า make ใช่แต่ว่าอาจจะไม่ได้อย่างนั้นนะแต่ว่าคิดว่าประเด็นหลักสำคัญคือการลดภาษีในประเทศเขา
America Great Again อ่าใช่ใช่ อืม
ค่ะ
อืมมันทำให้
ถ้าเกิดเขาลดลดภาษีได้จริงเนี่ยมันก็มีผลผลกระทบ
มีผลกำไร
อือฮึคือในระยะแรกน่าจะดีแน่นอน
ที่ดีต่อตลาดหุ้น
อืม
ครับ
ถ้าเกิดเขาทำได้
ใช่ฮะแล้วก็ถ้าเกิดอย่างที่เรียนคือถึงถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเนี่ยแต่ถ้า
ค่ะ
ครับ
กำไรมันโตเนี่ยมันก็ช่วย
อือฮึ
ครับ
justify ไปได้แต่นี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าควรจะไปลงแค่ประเทศสหรัฐประเทศเดียวหรือหุ้นบางตัวนะครับก็คิดว่าควรจะกระจายนะครับก็ลงไปลงในอาจจะไปเช่นกองทุน
อืม อ่าใช่ ฮะ อืม อ่าครับ
ลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกที่มีสหรัฐอเมริกาเยอะหน่อยอะไรเงี้
ค่ะ
อืม
ยนะครับ สำหรับกองการลงทุนประเภทอื่นๆเนี่ยนะครับเราก็มองว่าเช่นการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม ระมัดระวังมากขึ้นใช่
ระมัดระวังทั้งจากอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะค่อยๆทยอยปรับ
อืม
ค่ะ
ขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในแง่ความเสี่ยงด้านเครดิตที่อาจจะมีเพิ่มขึ้นในในระยะที่มีดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ
ครับ อืม
นี่ก็ต้องเป็นการกระจายความเสี่ยงแล้วก็ไม่ไม่ลงทุนในตราสารหนี้ที่มีอายุยาวมากเกินไปนัก
อื ม อืม
ค่ะ
นะครับเพราะอย่างที่เรียนคือเราเชื่อว่าดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยมีโอกาสอาจจะปรับขึ้นได้อีก
อืม ครับ ครับ
อืม
นะครับอาจจะไม่ได้คิดว่าเยอะมากแต่มีโอกาสปรับขึ้นได้อีกแต่เราเชื่อว่าดอกเบี้ยนโยบายไทยเนี่ยหรือระยะ
อืม อืม
ค่ะ
สั้นเนี่ยนะครับน่าจะคงทั้งปี
น่าจะคงอืม
งั้นการลงทุนที่เป็นการลงทุนในตราสารหนี้ที่ระยะไม่ยาวมากนักเนี่ยก็อาจจะปลอดภัยหน่อยจาก
อืม อื
ค่ะ
จากความเสี่ยงเรื่องดอกเบี้ยขึ้น
ม
ค่ะอย่าง
นะครับ
อืม
alternative investment ล่ะคะมองยังไงบ้างทางเลือกอื่น
เอาทางเรื่องอื่นๆเนี่ยคิดว่าการลงทุนอย่างเช่น property fund infrastructure fund โครงสร้างพื้นฐานที่
ๆค่ะ อือฮึ
ทำได้ค่อนข้างดีในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงจากดอกเบี้ยที่อาจจะปรับขึ้นนะครับ
อ
ค่ะ
แต่ถ้าใครไปดูแล้วเนี่ยนะครับแล้วรู้สึกว่าการลงทุนพวกนี้ให้ให้ผลตอบแทนที่ที่ยังคงน่าสนใจเพราะพวกนี้
ืม อืม
ค่ะ
มีความเสี่ยงในของราคา
อือฮึ
นะครับแต่ว่าก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าสนใจสูงกว่าการลงทุนพวกพันธบัตรพอสมควรนะครับ
อือฮึ ค่ะ
อืม
ผมคิดว่าพวกนี้ก็ยังคงน่าสนใจอยู่แต่ต้อง ระมัดระวังว่าการลงทุนเหล่านี้ ต้องต้องดูที่รายได้คือ income ที่มัน generate จริงๆนะครับอย่าไปดู
ค่ะ
ผลจากราคา
อ
เพราะปีที่แล้วเนี่ยเช่นเนี่ยก
ืม
อืม
ลุ่มนี้ขึ้นมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับเราจะคาดหวังแบบเดียวกันในเรื่องของราคาเนี่ยยากขึ้น
เออ ในปีนี้ยากขึ้น
เพราะดอกเบี้ยไม่ได้ลงและดอกเบี้ยน่าจะอาจจะทรงหรือขึ้น
ค่อยๆขาขึ้นอืม
นะครับ หลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะทองคำเป็นยังไงน่า
อืม
เออเรา
สนใจไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคิดในใจเลยใช่
ยังไม่ได้พูดถึงเลยวันนี้
ทองคำเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็น สภาพที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นเนี่ยยังไงทองคำก็น่าจะเหนื่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
น่าจะเหนื่อยนิดหนึ่งอืม
แต่ว่าด้วยราคาที่มันปรับลดลงมาแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าใกล้เคียงกับต้นทุนของของทองการผลิตทองคำแล้ว
อืม
ค่ะ
เออในเหมืองอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะการขุดเหมืองครับ
นะครับงั้น downside อาจจะ downside ก็อาจจะมีไม่มากนะครับงั้นถ้าเกิดยังไงเนี่ยก็น่าจะ
อืม
ระมัดระวังนิดนึงแต่ว่าถ้าลงมาเนี่ยแล้วลงอยู่ในระดับที่ต่ำเนี่ยก็อาจจะทยอยซื้อสะสม
อืม
นะครับแต่มุมมองเราคิดว่าทองคำเนี่ยน่าจะ มีบทบาทในการประกันความเสี่ยงมากกว่าเป็นการไปเก็งกำไรทองคำ
อือฮึ
อืม
เพราะด้วยดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยไปเก็งกำไรเยอะๆเนี่ยอาจจะลำบากนะครับก็อยากให้มีแต่ว่าไม่ไม่ไม่อยากให้มีมากเกินไปใน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ในใน portfolio
ครับ
ค่ะก็ค่ะ
แล้วในเรื่องของ Cash แสดงว่าปีนี้ไม่ควรจะถือ cash หรือเงินสดแล้วละสิฮะควรจะลงทุนมากกว่า
จริงๆเราคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยมีเคสของการที่จะถือเงินสดเอาไว้ในระดับหนึ่ง
หนึ่ง
นะครับว่าเผื่อว่าถ้าหุ้นลงมาอาจจะเข้าไปซื้อเพิ่มนะครับเพราะว่าเรายังเชื่อว่าอาจจะมีความผันผวนได้ในในระยะสั้นเหมือนกัน
ประกันไว้ อืม อ๋อครับ อืมครับน่าสนใจมากครับในเรื่องของการที่ดรณะแนะนำเรื่องของการลงทุนในหลายสินทรัพย์ต่างๆคราวนี้ถ้าเผื่อนักลงทุนอยากที่จะเอ่อปลอดภัยเลยลงทุนใน asset เอ่อการลงทุนที่สามารถที่กระจายความเสี่ยงได้เลยดรณะแนะนำกองทุนไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับจริงๆก็มีหลายกองที่เป็นลักษณะของกองใช้คำว่า
ครับ
asset allocation
อ่า
นะครับแต่ก็ต้องเรียนก่อนว่าไม่ไม่ได้ปลอดภัยเลยนะครับ
อ่าครับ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 
เป็นมีความเสี่ยงแต่เป็นความเสี่ยงในระดับที่เรา
มีความเสี่ยงที่ รับได้
รับได้แล้วก็กระจายมีการกระจายความเสี่ยงนะครับอย่างเช่น
การกระจายความเสี่ยง
ค่ะ
กองทุนของบลจ.ภัทรนะครับชื่อว่า
ครับ
Strategic Asset Allocation
เอสจีเอเอ
นะครับหรือใช้คำว่าภัทร เอส จี เอ เอ นะครับก็เป็นตัวอย่างของกองทุนกองหนึ่งนะครับที่อาจจะมีสัดส่วนของหุ้นเนี่ยประมาณ
อ่าครับผม อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็มีลงทั้งหุ้นในหุ้นหุ้นในประเทศ
อืมกลางๆครับ
หุ้นต่างประเทศนะครับตราสารหนี้ตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับ
ครับ อื ม
กองทุนทางเลือก
อืม
asset พวก infra fund
อ่า
property fund
ครับ
นะครับแล้วก็มี commodity
อืม
นะครับซื้อกองเดียวก็ก็ได้ในหลายๆ
อืม อ๋อ
กลมกล่อมครบเลย
ใช่ครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับนักลงทุนทุกท่านนะครับเพราะว่าก็จะเป็นกองที่มี
อืม
ความเสี่ยงจากหุ้นเนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กลาง
ก็ต้องเป็นคนที่สามารถ รับความเสี่ยงจากจากหุ้นได้ถ้าดูในอดีตเนี่ยผลตอบแทนก็ก็ค่อนข้างสม่ำเสมอและมีความเสี่ยงอยู่ประมาณสัก
ๆใน
ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ
อืม
อื
ต่อปีนะครับ
มครับ
ได้ค่ะวันนี้ก็ชัดเจนมากนะคะว่ายังไงเนี่ยยังไงก็เผื่อโอกาสให้กับความเสี่ยงไว้บ้างเพราะว่าความเสี่ยงที่เราลงไปก็หมายถึงผลตอบแทนที่เราอาจจะมีโอกาสได้มากขึ้นในอนาคตนะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณดรณมากที่ให้เกียรติมาร่วมกับรายการของเราค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะและคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมรายการของเราได้นะคะย้อนหลังทาง Money Channel นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท MoneyChannel ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะเข้าไปเปิดดูได้ที่ YouTube เพียงพิมพ์คำว่า KKP Focus นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วเราสามคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ